สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KKBS Dean's Talk ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับข่าวสารและกิจกรรมต่างๆของ KKBS นะคะ หรือคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ เราพบกันเป็นประจำทุกเดือนนะคะ เดือนนี้เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญวานิช คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ เวลาที่จะมาพบกับท่านผู้ชมนะคะ ก็มาพร้อมกับเรื่องราวดีๆ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ มีเรื่องราว มีข่าวดี มีข่าวสารต่างๆนะคะ ที่จะนำความรู้ความน่าสนใจต่างๆนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมค่ะ ได้รับทราบไปพร้อมๆกับ KKBS ค่ะ สำหรับข่าวแรกเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณเลยค่ะ กับการดำเนินงานของ KKBS ที่ผ่านมาค่ะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นมากมายค่ะ เป็นครอบครัวที่มีทั้งความรักความอบอุ่น และก็มีทั้งพลังแรงกายนะคะ ก็นำพา KKBS ให้ประสบความสำเร็จในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ นอกจากครอบครัวของเราแล้วนะคะ เรายังมีเครือข่ายความร่วมมือค่ะ ที่มาช่วยสนับสนุนนะคะ ทั้งผู้ปกครองทั้งศิษย์เก่าค่ะ ทั้งนักศึกษาคณะอื่นๆนะคะ ก็มีส่วนร่วมค่ะ บุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่น บุคลากรภายนอกก็มีส่วนร่วมสนับสนุนนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นติดตามได้นะคะ ในเว็บไซต์ของคณะเรา แล้วก็รวมไปถึงช่องทางต่างๆของคณะเราค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะคะ เป็นข่าวดีที่เรียกว่าได้เฮกันทั้งมหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นปีแรกค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็เป็นปีแห่งความสำเร็จ แล้วก็เป็นปีแห่งความ เบิกบานเป็นปีแห่งความสดใสนะคะ เพราะว่ามีหลายเรื่องมีหลายข่าวดีๆนะคะ ที่ได้นำมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ ปีนี้นะคะจากการประกาศผลค่ะของ Times Higher Education นะคะ ซึ่งเป็นสถาบันที่จัดอันดับมหาวิทยาลัยเป็น World University Rankings ค่ะ เป็นสถาบันที่พวกเราให้การยอมรับนะคะ เนื่องจากมีการจัดอันดับมหาวิทยาลัยโลก เป็นสถาบันแรกของโลกเลยนะคะ จัดอันดับมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะคะ ก็มาถึงปีนี้ก็เกือบจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็ทุกปี Times Higher Education หรือ ที เอช อี ค่ะ ก็จะประกาศนะคะว่ามีมหาวิทยาลัยไหนบ้างที่ได้รับการจัดอันดับค่ะ ปีนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นเราได้เฮค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่สาขาทางด้านบริหารธุรกิจและเศรษฐศาสตร์ ติดอันดับโลกเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ในอันดับ หกร้อยหนึ่ง นะคะ ซึ่งในประเทศไทยมีเพียง ห้า มหาวิทยาลัยเท่านั้นค่ะ ที่ติดอันดับโลกนะคะ เราเป็นหนึ่งในห้าค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นหนึ่งในห้า แน่นอนที่สุดค่ะ ถ้าเป็นทางด้านบริหารธุรกิจต้องเกี่ยวข้องกับคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ พวกเราก็ภูมิใจนะคะ ที่มีส่วนผลักดันให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับการจัดอันดับของ Time Higher ติดอันดับ หกร้อยหนึ่ง ของโลกนะคะ นอกจากคณะเราแล้วยังมีอีก สี่ คณะค่ะ ที่ช่วยกันนะคะ ที่ร่วมด้วยช่วยกัน มีคณะเศรษฐศาสตร์นะคะ แล้วก็มีวิทยาลัยนานาชาติค่ะ แล้วก็มีวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคณะที่ลืมไม่ได้ก็คือคณะสหวิทยาการที่วิทยาเขตหนองคายค่ะ เพราะว่าบุคลากรทั้ง ห้า คณะนี้หรือ ห้า ส่วนงานนี้นะคะ ก็มีบุคลากรที่สอนแล้วก็มีการทำวิจัยที่เกี่ยวข้องกับทางด้านบริหารธุรกิจ แล้วก็ทางด้านเศรษฐศาสตร์ค่ะ พวกเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ ผลักดันให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นติดอันดับโลกทางด้านบริหารธุรกิจและเศรษฐศาสตร์นะคะ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ของประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ และที่สำคัญค่ะ ก็ทำให้เราติดหนึ่งในห้าของประเทศไทยค่ะ ซึ่งคะแนนก็ไม่ได้ทิ้งห่างจากสี่อันดับนะคะ สี่ห้าอันดับนี้คะแนนไม่ได้ทิ้งห่างกันสักเท่าไหร่ค่ะ ก็ถือเป็นความภูมิใจของพวกเรานะคะ และก็ถ้าเราค้นลงไปอีกนะคะว่าในสาขาทางด้านบริหารธุรกิจและเศรษฐศาสตร์นี้ ถ้าแยกออกมาดูเฉพาะบริหารธุรกิจอย่างเดียวเนี่ย เราติดหนึ่งในห้าของประเทศไทยไหม หรือเราติดอันดับหกร้อยหนึ่งของโลกไหม ค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ แยกออกไปอีกนะคะ ไปดูเฉพาะบริหารธุรกิจและการจัดการค่ะ เป็นสาขาย่อยลงไปนะคะ เรียกว่าเป็น Business and Management นะคะ ก็พบว่า มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ยังติดหนึ่งในห้าของประเทศไทย และก็ติดอันดับ หกร้อยหนึ่ง ของโลกนะคะ ดังนั้นโดยสรุปก็คือว่าทางด้านบริหารธุรกิจ นะคะและทางด้านการจัดการเราก็อยู่ในอันดับหนึ่งในห้าของประเทศไทยนะคะ และเราก็อยู่ในอันดับ หกร้อยหนึ่ง ของโลกค่ะ ค่ะ ก็ต้อง ชื่นชมและก็ภาคภูมิใจไปด้วยกันค่ะ แล้วขอถือโอกาสนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรของ เค เค บี เอส บุคลากรของคณะเรา ที่ทุ่มเททำงาน ทุ่มเททำวิจัย ทุ่มเทการสอนนะคะ ทุ่มเทในเรื่องของการทำการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับนานาชาตินะคะ ทุ่มเทในเรื่องของการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ การทำสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะคะ ผลงานดีๆเหล่านี้ก็นำพาให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นและ ห้า คณะนะคะ ประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เรามาร่วมแรงร่วมใจกันต่อนะคะ เพื่อที่เราจะช่วยกันขยับอันดับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นทางด้านบริหารธุรกิจและเศรษฐศาสตร์ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็เป็นข่าวดีเช่นเดียวกันค่ะ ก็ต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะคะ ที่เป็นเรื่องของการจัดอันดับโลกนะคะ ซึ่ง สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการจัดอันดับโลกก็คือเรื่องของ International Outlook นะคะ หรือการที่เราน่ะเป็นที่รู้จักในวงการนานาชาติหรือไม่นะคะ ถ้าเรามีสิ่งนี้นะที่ทำให้ทุกคนรู้จักเรานะคะ แล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติแน่นอนที่สุดค่ะ อันดับเราก็จะสูงขึ้นนะคะ เพราะนั้นข่าวดีค่ะ อันดับต่อมาค่ะ ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาตินะคะ นั่นคือนักศึกษา เค เค บี เอส ของเราค่ะ เอกการตลาดชั้นปีที่สี่นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คว้ารางวัลจากการแข่งขัน The First Asian International Student Competition สองพันยี่สิบเอ็ด ระดับอาเซียนค่ะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ เป็นความร่วมมือของมหาวิทยาลัยต่างๆ จาก ห้า ประเทศค่ะ มหาวิทยาลัยแห่งแรกเลยนะคะ จากอินโดนีเซียค่ะ Universitas Muhammadiyah Magelang ค่ะ มหาวิทยาลัยต่อไปนะคะ เป็นมหาวิทยาลัยจากมาเลเซียค่ะ University Kuala Lumpur มาเลเซียค่ะ แล้วก็มีมหาวิทยาลัยจากเวียดนามด้วยนะคะ Nguyen University of Economics and Business Administration ค่ะ แล้วก็มีมหาวิทยาลัยที่สี่จากฟิลิปปินส์ด้วยนะคะ Polytechnic University of the Philippines ค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ มหาวิทยาลัยที่ห้าก็คือ มหาวิทยาลัยเราเองนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ โดยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ ห้า มหาวิทยาลัยค่ะ จาก ห้า ประเทศค่ะ เราร่วมกันจัด กิจกรรมที่เรียกว่า The First Asian International Student Competition สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เป็นเรื่องของโอกาส นะคะ และก็ความท้าทายของการประกอบการในยุคโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งเราจัดมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม จนกระทั่งถึงเดือนกันยายนนะคะ แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงเดือนตุลาคมก็ประกาศผลค่ะ เป็นความสำเร็จของนักศึกษา KKBS ของเรานะคะ เราคว้ารางวัลทั้งหมด สี่ รางวัลนะคะ จากการประกวดในครั้งนี้ค่ะ เป็นรางวัลเราแบ่งออกเป็น สอง สายนะคะ เขาเรียกว่าสาย Academic หรือสายทางด้านวิชาการ การประกวดด้วยบทความนะคะ ด้วยคลิป ด้วยเนื้อหาต่างๆ ทางด้านวิชาการ ในส่วนของ Non Academic นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับทางด้านวิชาการนะคะ แต่ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เช่น การประชาสัมพันธ์ประเทศ การการประชาสัมพันธ์เมืองนะคะ การประชาสัมพันธ์เรื่องราวดีๆนะคะ ในสิ่งที่อยากจะสื่อสารทางวัฒนธรรมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็นักศึกษาเราทั้ง สี่ ทีมเนี่ยค่ะ ก็ได้รับรางวัลจากทั้งสองสาย ไม่ว่าจะเป็นสายวิชาการ แล้วก็สาย non academic หรือสายที่ไม่ใช่วิชาการนะคะ ค่ะ สำหรับสายที่ไม่ใช่วิชาการนะคะ นักศึกษาเราทำได้ดีมากค่ะ เราชนะเลิศค่ะ เราได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเลยค่ะ ชื่อทีมคือชื่อทีมมเหสีค่ะ ชื่อทีมก็น่ารักมากๆเลยค่ะ สาวๆทั้งนั้นเลยค่ะ ทั้งห้าคนนะคะ ต้องชื่นชมนักศึกษากลุ่มนี้นะคะ เขาโปรโมทประเทศไทย โปรโมทเมืองสำคัญสำคัญของเมืองไทยค่ะ จนทำให้กรรมการประทับใจ แล้วก็มอบรางวัลชนะเลิศให้ค่ะ สำหรับรางวัลรองชนะเลิศนะคะ มีอีกทีมหนึ่งค่ะ ที่เป็นสายที่ไม่ใช่วิชาการหรือ non academic ค่ะ ชื่อทีมก็คือทีมเอทีนาค่ะ ก็ประสบความสำเร็จนะคะ ในสายที่ไม่ใช่วิชาการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ ค่ะ สำหรับทีม Academic นะคะ ทีมทางด้านวิชาการค่ะ พวกเราก็ไม่น้อยหน้านะคะ ได้มาสองรางวัลค่ะ น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะ เป็น Academic หรือวิชาการทางด้านการตลาดค่ะ อันนี้เป็นศาสตร์ที่พวกเราเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะ นักศึกษาเราก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะ ชื่อทีมคือคัสดี้ค่ะ ส่วนอีกรางวัลหนึ่งนะคะ เป็น Academic เหมือนกันค่ะ เป็นสายวิชาการแต่เป็นทางด้านเทคโนโลยีค่ะ ชื่อทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองก็คือทีม Ultimo ค่ะ ก็ขอพวกเราชื่นชมยินดีแล้วก็ปรบมือด้วยนะคะ ให้กำลังใจนักศึกษาเราค่ะ เป็นนักศึกษาทางด้านการตลาดทั้งหมดเลยนะคะ ที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ทั้งสี่ทีมก็สร้างชื่อเสียงมาสู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นชื่อเสียงในระดับเอเชียนเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าชนะเลิศในงานที่เรียกว่า Asian International Student Competition ค่ะ สำหรับรางวัลนะคะ ทุกรางวัลทั้งสี่รางวัลค่ะ จากการแข่งขันนะคะ The First Asian International Student Competition สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ทั้งสี่รางวัลนี้ค่ะ นอกเหนือจาก ทีมนักศึกษา สี่ ทีมนะคะ ที่ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลแล้วค่ะ ต้องขอบคุณคณาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาแล้วก็เคี่ยวเข็นนักศึกษาจนประสบความสำเร็จนะคะ ก็มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ศักดิ์สุริยาไตรยราชค่ะ ดร.อาภาศรีโสธรวิทย์นะคะ แล้วก็มีอาจารย์เพ็ญศรีด้วยนะคะ รองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิชค่ะ พวกเราสามคนค่ะ ช่วยกันขับเคี่ยวจนกระทั่งเด็กก็ประสบความสำเร็จค่ะ ต้องขอบคุณคณาจารย์ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวปีหน้าก็จะมีงานแบบนี้อีกนะคะ ค่ะ นักศึกษาท่านใดที่สนใจค่ะ ก็เตรียมตัวไว้นะคะ เพราะว่าการแข่งขันไม่ว่าจะเป็น Academic หรือ Non Academic ค่ะ ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษทั้งสิ้นเลยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยค่ะ ที่พวกเราคนรุ่นใหม่จะต้องเรียนรู้ภาษาโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ปีหน้าค่ะ พบกับ The Second Asian International Student Competition สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งจะจัดที่เวียดนามค่ะ ในปีหน้าค่ะ แล้วถ้าเป็นไปได้จะจัดออนไซต์นะคะ วันที่มีการประกวดจริงก็ต้องขนทีมที่เรียกว่าเป็นตัวแทนของประเทศนะคะ ไปแข่งขันที่เวียดนามค่ะ แล้วพบกันอีกรอบนึงนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ รับรองว่า KKBS เราเข้ารอบอีกแน่นอนค่ะ ค่ะ สำหรับข่าวต่อไปค่ะ ก็เป็นอีกข่าวดีนะคะ เป็นความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่นักศึกษาเราค่ะ วิชาเอกทางด้านการตลาดอีกแล้วนะคะ ก็ได้รับรางวัลอีกแล้วค่ะ เป็นรางวัลชนะเลิศระดับประเทศเลยค่ะ ในครั้งนี้นะคะ รางวัลนี้จากการแข่งขัน Toyota Campus Challenge สองพันยี่สิบ ค่ะ เป็นการแข่งขันที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เพิ่งมาประกาศผลปีนี้ค่ะ นักศึกษาเราก็สู้มาตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะกี่รอบกี่รอบก็สามารถผ่านเข้าไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศค่ะ ก็ประกาศผลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น KKBS ค่ะ เอกการตลาดค่ะ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากการได้รับโล่รางวัลแล้วก็ยังได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทนะคะ เป็นความภูมิใจจริงๆค่ะ เรื่องนี้ต้องขยายนะคะ เพราะว่านอกเหนือจากคณะเราแล้วค่ะ ก็มีมหาวิทยาลัยชื่อดังนะคะ ที่เป็นนักศึกษาทางด้านบริหารธุรกิจทางด้านการตลาดก็เข้าร่วมประกวดกันหลายมหาวิทยาลัยทีเดียวค่ะ ในรอบชิงชนะเลิศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ มหาวิทยาลัยสารคามค่ะ แล้วก็สถาบันพระจอมเกล้านะคะ เจ้าคุณทหารลาดกระบังอย่างนี้นะคะ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ แล้วก็อีกหลายมหาวิทยาลัยที่ประกวดในรอบชิงชนะเลิศค่ะ นักศึกษาเราก็เก่งมากค่ะ สามารถชนะใจกรรมการแล้วก็ขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศค่ะ ในการแข่งขัน Toyota Campus Challenge เป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งนักศึกษาเรานะคะ หลายปีมาแล้วก็ เข้าแข่งขันแล้วก็อยู่เข้าสู่รอบชิงหลายรอบนะคะ แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ ที่พวกเราทำสำเร็จก็ต้องร่วมชื่นชมยินดีไปกับนักศึกษานะคะ แล้วก็เดี๋ยววันไหนที่ทางนักศึกษาได้รับโล่จากทางโตโยต้าแล้วนะคะ ก็จะถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้ทุกท่านได้เห็นไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้นักศึกษาก็รอโล่จากโตโยต้าอยู่นะคะ ก็ถือเป็นความสำเร็จและก็เป็นความปลาบปลื้มใจของคณาจารย์ทางด้านการตลาดค่ะ ที่ปลุกปั้นแล้วก็ ต่อสู้กันมานะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ ต้องชื่นชมค่ะ ดรอานนท์คำวรค่ะ ที่สามารถนำนักศึกษานะคะ ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับข่าวต่อไปค่ะนะคะ เปลี่ยนโหมดบ้างนะคะ เราพูดถึงเรื่องของรางวัลมาหลายรางวัลแล้วนะคะ ไม่ว่าจะรางวัลด้านไหนก็ตามนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนโหมดนิดหน่อยค่ะ มาเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของจรรยาบรรณของบุคลากรนะคะ คณะเราก็ส่งเสริมให้บุคลากรของเราค่ะ มีการปฏิบัติ แล้วก็มีการแสดงออกนะคะ ที่สอดคล้องกับจรรยาบรรณของบุคลากรของการทำงานในมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะก็ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน แล้วเราก็มีการจัดกิจกรรมทุกปีค่ะ เพื่อที่จะทำให้ คนในองค์กรของเรานะคะ ได้รับทราบ แนวทางในการที่จะประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็รวมทั้งได้ ดำเนินการตามแนวทางของพุทธศาสนาด้วยค่ะ ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราจัดขึ้นทุกปี ปีนี้ก็เช่นเคยค่ะ เราก็มีการนำบุคลากรนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทั้งคณะเนื่องจากเป็นช่วงของการเปิดภาคการศึกษาอยู่นะคะ ก็เป็นตัวแทนของบุคลากรค่ะ ที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติตามจรรยาบรรณของบุคลากรค่ะ โดยการเดินทางไปธรรมสัญจรนะคะ ค่ะสำหรับการทัวร์ธรรมสัญจรในครั้งนี้นะคะ เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติตามจรรยาบรรณของบุคลากรนะคะ เราก็ได้ไปกราบนมัสการค่ะ พระครูโอภาสธรรมประโพธค่ะ วัดแรกเลยนะคะ ที่ อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นค่ะ ค่ะ ก็ได้รับฟัง คำแนะนำนะคะ การปฏิบัติตนที่ดีนะคะ ในทางพุทธศาสนานะคะ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมต่างๆนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ก็ได้เดินทางต่อไปอีกสองวัดนะคะ ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ วัดแรกนะคะ ก็คือ วัดป่าคูขาดค่ะ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็ได้รับฟังธรรมะค่ะ จากหลวงพ่อสวัสดิ์ปิยธรรมโมค่ะ แล้วก็อีกวัดหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม ก็คือวัดป่าประชาเจริญธรรม อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะคะ โดยท่านเจ้าอาวาสค่ะ พระครูกิตติธรรมวัฒน์ค่ะ ก็ถือเป็น โอกาสสำคัญ แล้วก็ถือเป็นกิจกรรมค่ะ ที่ส่งเสริมให้บุคลากรเราได้ รับฟังสิ่งดีๆแล้วก็ได้แนวทางในการที่จะมาปฏิบัติตนให้เหมาะสมนะคะแล้วก็รวมทั้งได้ทำบุญในช่วงเข้าพรรษาด้วยค่ะอันนี้ก็เป็นข่าวดีๆนะคะที่อยากจะนำเล่าให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะแล้วก็ปีหน้าเราก็จะจัดเช่นเคยนะคะท่านที่พลาดไม่ได้ไปปีนี้ค่ะก็ปีหน้าเราไปร่วมเดินทางนะคะไปทำกิจกรรมดีๆร่วมกันภายใต้โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการปฏิบัติตามจรรยาบรรณของบุคลากรค่ะ ค่ะมาถึงข่าวสุดท้ายแล้วค่ะของทางคณะเรานะคะคณะเราก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะเราก็รณรงค์ค่ะให้ประชาชนชาวมข.แล้วก็ประชาชนของ KKBS ด้วยนะคะร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ค่ะโดยการฉีดวัคซีนนะคะค่ะพวกเราก็อยากจะเปิดมหาวิทยาลัยค่ะถ้าพวกเราช่วยกันฉีดวัคซีนนะคะเราก็จะมีโอกาสที่จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่แล้วเราสามารถที่จะเปิดสอนแบบออนไซต์ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีหลายหน่วยงานนะคะที่เป็นทางด้านสาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาลค่ะก็จัดฉีดวัคซีนค่ะ ก็เชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมกันฉีดวัคซีนค่ะโดยเฉพาะชาวขอนแก่นเราค่ะเราพร้อมที่จะเปิดเมืองแล้วนะคะร่วมแรงร่วมใจกันค่ะนะคะอย่าลืมนะคะลงชื่อค่ะในระบบขอนแก่นฉีดแล้วเด้อนะคะคนขอนแก่นต้องฉีดกันทุกคนค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดนะคะแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ค่ะนะคะเริ่มจากคนในมหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมด้วยช่วยกันนะคะแล้วก็นอกมหาวิทยาลัยขอนแก่นในจังหวัดขอนแก่นของเราเองร่วมกันค่ะลงชื่อในระบบนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะขอนแก่นฉีดแล้วเด้อนะคะถ้าเราฉีด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เมืองเราก็จะปลอดภัยแล้วเราก็จะพร้อมเปิดเมืองเพื่อรองรับการเติบโตของเศรษฐกิจนะคะส่วนจังหวัดอื่นๆค่ะก็เชิญชวนเช่นเดียวกันนะคะจังหวัดของท่านทุกจังหวัดค่ะก็มีระบบให้ลงชื่อลงทะเบียนแล้วก็รวมทั้งมีจุดที่ฉีดวัคซีนนะคะหลายจุดเลยทีเดียวทั่วทั้งจังหวัดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในระดับอำเภอแล้วก็ในระดับจังหวัดด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็เชิญชวนค่ะคนไทยทุกคนค่ะช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันนะคะเพื่อที่จะทำให้พวกเรากลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติโดยเร็วค่ะก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะรีบฉีดเลยค่ะท่านที่ฉีดแล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะยังต้องรักษาระยะห่างทางสังคมเช่นเคยค่ะเพราะว่ายังมีคนอีกจำนวนมากที่ยังไม่ได้ฉีดเพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนค่ะพวกเราไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆพกเจลนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านและก็เพื่อให้ประเทศไทยเรากลับมาเป็นปกติโดยเร็วค่ะ ค่ะสำหรับข่าวสารของ KKBS นะคะในรายการ Dean's Talk วันนี้ค่ะก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วค่ะ ค่ะต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่างต่อเนื่องตลอดมานะคะ เรายังมีเรื่องราวดีๆ ที่จะนำมาสู่ท่านผู้ชมนะคะ ต่อเนื่องตลอดไปเช่นเดียวกันนะคะ ก็พบกับพวกเราได้ทุกเดือนเลยค่ะ ตามช่องทางต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นช่องทางสื่อสารของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์และก็กด See First ค่ะ แจ้งเตือนทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวค่ะ ของ KKBS ได้ที่ Facebook KKBS KKU ค่ะ แล้วก็ Subscribe พวกเราด้วยนะคะ ที่ YouTube ค่ะ ช่อง KKBS Channel ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามรายการค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ รอฟังข่าวดีๆ แล้วก็รอชมความเคลื่อนไหวของ KKBS ไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งและสวัสดีค่ะ